เกรงว่าจะลืม ลง มานิวัง จะให้พระองค์ทรงทำนายทาย ทักอ่อยกระนันดอกหรือพระนองรักเจ้าฟันเป็นประการใดยายเข้ามาข้างในนั่งอยู่แต่ข้างนอกบอกความฝันเข้ามาเถิดพี่จะช่วย ทำนาย สมเด็จพระมัทสี เธอ ก็ทูลถวาย พระสุบินสิ้นทุกประการ แด่พระราชสมภาร นั้น ละ โซยพอยที่สัตว์โตปางนั้นสมเด็จพระนอยชินวงศ์องค์คอยที่สัตว์เงียบพระโสตสดับอาจตั้งแต่ต้นจนอวสานปล่อยทรงทราบด้วยพระอนุมานปัญญาปรเมศวายเสว วันพรุ่งนี้จะมีเหตุด้วยปฏิฆาหกยาจกจะมารับพระราชทานโอ้ย สงสารด้วยซองพระเจ้าลูกผู้เพื่อนยากพรุ่งนี้เช้าเจ้าจะพลัดพรากพรามจะพาไปไกลจากอกพรามบิดาแล้ว สอง ด้วยว่าสงสารนางแก้วเกศศาสตร์มาสีเอ๋ยจะเสวยทุกเพียงพีนาถด้วยสองกรุณาราปิโยรสรวมหฤทัย คลนาตมจะอะไรลงอยู่ด้วยความรักในจะหักเสน่หาให้เหือดหายควรอาตมจะมุ่งไม้พระโพธิญาณฐานธุระเจริญลางแม่นาตมาจะทำนายทายบุพคนิมิตแต่ตามจริง ในเลยนางจะทอดทิ้งพระลูกเราด้วยว่าอะไร ก็จะเป็นภัยหรือกภัยแก่พระโพธิญาณจำจะทำนายด้วยโวหารเหตุหายจึงมีสุนทรธิบายด้วยปัญญาว่า โดยกรมาสีเป็นเหตุทั้งนี้ด้วยเจ้าเป็นนางกษัตริย์เคยเสวยไอสุริยสมบัติอันอุดม เจ้าเคยสถิตบรรทมเนื้อแผ่นทอง ยี่ผู้อ่อนละอ่อนสมางอง เมื่อยามเจ้าทรงสาเวยล้วนแต่เครื่องสุพรรณภา สยามเมื่อเจ้าเยืองยุรยาก็ไม่ได้ย่างลงเหยียบดินกระเดื่องใจ บัดนี้เจ้ามาตกไร้นิราชปราศจากที่อันเจริญออกมาโศกสันแสนกันดาร เดินในดงดอนต้องแดดลม สาเวยแต่ผลไม้อันเปรี้ยวคมเปื้อนฝาดนอนเนื้อใบไม้ลาดล้วนละอองสาย เทพยเจ้ายักษ์ยายราศีธาตุทั้งสี่นั้นวิปริต จึงสาเวยสุบินนิมิตผิดประหลาดลามกเจ้าจันสะดุ้งตกพระทัยพิใหญ่มี จงกราบไปยังพระคันธกุฎี โดยสำราญ ส่วนสมเด็จพระมัทสีรับสุนทรพระสาร สายเก สา กราบถวายบังคมลา มายังพระ วาสขอ อรุณโอภาสรุ่งเรืองจำรัดฟ้า ปวงสกุณา ออกหากินบินเกลื่อนกองร้องอยู่แจว แจว พระนางก้อยประลอมปลกและลูกแก้วทั้งสองรา ยาว วารี ว่าเจ้าผู้ดวงในเนตรทั้งคู่ของแม่ นี่นา ลุกขึ้นเถิดอย่านอนตาย พระพักตรายจะมองสี เธอจึงอุ้มแก้วกันหาชาลี ขึ้นใส ตัด วากอวารีมาสอดสองสำอางอองเอี่ยม ละออง สองฉลอมขมิ้นทองประเทืองผิว พอง ผาดมูลประแก ดจุไรรัดลอยสุมา ลี มาสอดแซมพระเกศี ตามพระสายา น้ำพระชลนายเธอไหลลงพลาดพลาดแล้วก็พรำ ลา ว่า พระทูลเกล้า กล่าวกระหม่อมของแม่นี่ แม่นี่มันลายวิพระราชไปทูลถามพระปิตุราชท้าวเธอก็ตรัสว่ามีเป็นไร มีเป็น ไร แต่ว่าแม่ นี่ยังไม่ไว้ใจ เลยนะพ่อ พ่อชาลีเจ้าอยู่หลัง ระวังน้องให้จงดี ผิดชอบอย่าดาตี ฟังแม่ ว่า แม่การหา เจ้าอย่าลอง ละเลงเลยเล่นเป็นนักนะแม่ แม่จองเสงี่ยม อย่าตะเลียตะเลียมจะลาไป ให้ไกล พี่หอยชาลีลาวก็อย่าเลินเลยลาพระน้องให้แล่นเล่นแต่ลำพัง เจ้าจงฟังคำแม่ รำสอนรำสั่งทุกสิ่ง อัน เธอ ก็รับมิ่งขวัญ พระลูกรักทั้งสอง ลา ว่ามา เถิดพ่อมา แม่มา แม่ จะพา ไปฝากเสียอย่าง แล้ว